ช่วงนี้นะครับในเขตจังหวัดสุรินทร์กรณีเกษตรกรที่จะได้ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับแล้วก็เกษตรอำเภอเนี่ยได้ดำเนินการประชาคมไปเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางเกษตรจังหวัดได้ส่งข้อมูลเข้าไปในระบบ
มือมืออาชีพหรือเปล่าครับเนี่ย
มืออาชีพค่ะ ชาวนา ลูกชาวนาของแท้เลยค่ะ
อืม
ทุกวันก็เกี่ยวที่บ้าน
ครับเกี่ยวไหมครับ
เกี่ยวค่ะที่บ้าน
อยู่บ้านมี กี่ไร่ครับนาครับ
สามสิบกว่าไร่ค่ะ
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวมือ
เราเกี่ยว ใช้มือด้วยบางก็ใช้รถด้วยถ้าถ้ามันผูกขนาดนี้กำลังพอเกี่ยวเลยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ ทำไม เราไม่เกี่ยวมือครับ
อ๋อ
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาค่ะ
ครับ
ใช่ไม่มีเวลา
ครับถ้าพูดถึงว่าเกี่ยว เกี่ยวรถกับเกี่ยวมือนี่อันไหนประหยัดกว่ากัน
มันคิดว่าน่าจะเท่าเท่ากัน
เท่ากัน
มีไม่ค่อยมีแรงงานด้วยค่ะ
อืม
หายากมาก
ครับ
ช่วงนี้นะครับในเขตจังหวัดสุรินทร์กรณีเกษตรกรที่จะได้ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับแล้วก็เกษตรอำเภอเนี่ยได้ดำเนินการประชาคมไปเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางเกษตรจังหวัดได้ส่งข้อมูลเข้าไปในระบบณวันเมื่อวานนี้ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน รายแต่เนื่องจากว่า เอกสารในการที่จะบันทึกข้อมูล ที่จะโอนเงินให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ก็อยู่ระหว่างการนำส่งธกสซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ย ทาง เอกสารที่นำส่งธกส ธกสได้รับประมาณ สองหมื่นกว่ารายเศษซึ่งปัจจุบันธกสได้ดำเนินการทยอยโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน รายนะครับคาดว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเอกสาร ของเกษตรอำเภอส่งให้ทางธกสเนี่ยทางธกสเองคงสามารถดำเนินการได้ทันแล้วก็ได้จะเสร็จสิ้นภายในกำหนดเวลาที่ทางส่วนกลางกำหนดไว้ก็คือไม่เกิน สิบห้า ธันวาคม นะครับ
ครับผมณวันนี้มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรไหมครับ
ใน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 ช่วงเวลานี้ปัญหาอุปสรรคก็คือเนื่องจากว่า ใน พื้นที่เองนะครับทางสำนักงานเกษตรเนี่ย ได้ได้ ดูแลข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบนะครับ ก็เลย มีเกษตรกรบางรายอาจจะไม่ไม่ได้เข้าเงื่อนไข ก็ก็มีการ เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็เลยทำให้ข้อมูลอาจจะล่าช้าในบางส่วน ในส่วนของ ธกสเองก็จะมีปัญหาในเรื่องของเกษตรกรที่มีเลขที่บัญชีเงินฝากไม่ตรงกับที่ขึ้นทะเบียนไว้ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่นะครับ เป็นปัญหาเล็กน้อย ซึ่งสามารถดำเนินการแก้ไขได้ครับ